สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เหมือนเดิมนะคะ ทุกวันอาทิตย์ก็จะเป็นการอ่านไพ่ Weekly Guidance นะคะ เป็นการดูดวงประจำสัปดาห์ของเรานะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูไพ่มาเปิดไพ่กับเรานะคะ แล้วก็นับไปอีกเจ็ดวันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ โอเค สำหรับวันนี้นะ ก็มีกองไพ่ทั้งหมดสี่กองนะคะมาให้เลือก กองที่หนึ่งก็จะเป็นคัพเค้กนะคะ กองที่สองเป็นปลาวาฬค่ะ กองที่สามเป็นสายรุ้งนะคะ และกองสุดท้ายกองที่สี่นะคะเป็นไม้ยูนิคอร์น โอเค ถ้าเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปฟังคำทำนายกันนะคะ แล้วก็ฝากขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง The Oracle Tarot นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ดีนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ เข้ามาชมกันทุกวันได้เลยนะคะ จะอัพคลิปทุกวันเลยนะ <laughs> แล้วถ้าใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะ รายละเอียดอยู่ในช่อง description ด้านล่าง แล้วก็ผู้อ่านก็ทำ time stamp ไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เลือกกองไพ่ได้แล้ว ก็ไปกดฟังคำทำนายได้เลยนะคะ ที่ time stamp ในช่อง description นะ โอเค เริ่มกองที่หนึ่งกันเลยดีกว่า กองที่หนึ่งนะคะ เป็นคัพเค้กนะคะ โอเค คุณได้ The Moon The Mice Sunglasses Oh Heartbroken Intuition Be spon Be spontaneous Be spontaneous Six Chakra Third Eye นั่นเองนะคะ Goddess of the Moon ไพ่ใบแรกคุณก็ได้ The Moon นะ ตอนนี้คุณก็ได้ Goddess of the Moon อีก อืม กองนี้ชัดเจนอยู่นะ ไพ่ออกมาแบบ ออกมาย้ำเตือน Possibility และใบสุดท้าย Intention นะคะ กองที่หนึ่ง ดูเหมือนว่า กองที่หนึ่งจะมีเรื่องที่ กังวลอยู่นะคะ ตอนนี้มีเรื่องกังวล มีเรื่องไม่สบายใจ แล้วก็ บางคนนี่เพิ่งเพิ่งผ่านการอกหักมา ใช่ไหมเอ่ย เพิ่งแบบเสียใจ มีเรื่องอะไรในเรื่องของความรักที่แบบ อืม ที่ทำให้คุณเสียใจอะค่ะ บางคนมีการเลิกลา แยกทางกับคนรักแบบเลิกกันไปเลยอะไรอย่างนี้ หรือบางคนก็แค่แบบ ไม่ไม่ไม่ได้เอ่อไม่ได้เลิกกันแต่ว่าทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย มีเรื่องให้แบบ มีเรื่องที่ทำให้เสียใจอะค่ะ อืม energy ความรักของอาทิตย์นี้จะเป็นประมาณนั้นนะ จะเป็นแบบแนวแซดๆหน่อยนะคะ รู้สึกแบบหดหู่นิดนึง มาคู่กับ The Moon แบบนี้นะ แล้วก็ใครบางคนก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเหมือนแบบ ห่างกัน แล้วก็ยัง ยังสนใจยังใคร่รู้เรื่องของเขาอยู่ แอบส่องแอบมอง อยากอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไง เขาสบายดีไหม เขาคิดถึงเราบ้างหรือเปล่า อะไรแบบนี้ มีอารมณ์ประมาณแบบอยากรู้ความเป็นไปของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าคุณจะโฟกัสไปที่เขาซะเยอะเลย นะ ทีนี้ เอ่อกองที่หนึ่งเนี่ยผู้อ่านรู้สึกว่าช่วงเจ็ดวันเนี้ยมันเหมือนแบบคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์แบบ deep down หนึ่งคือแบบหดหู่กังวลหรืออะไรแบบเนี้ยแบบ อารมณ์แบบเป็นแนวบลูบลูอ่ะ เป็นหม่นหม่นนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีความที่ ใครบางคนในที่เนี้ยเซนส์แรงมาก คือจะบอกว่าเรื่องเซนส์ เซนส์สัมผัสที่หกเนี่ยออกมาถึงแบบ สี่ใบที่เป็นทำนองเดียวกัน The Moon The Moon นี่ก็ใช่นะ แล้วก็ Goddess of the Moon ก็ใช่เหมือนกัน เป็นในทำนองแบบ spiritual อะค่ะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องทางด้านจิตวิญญาณหรือความสัมผัส ความตระหนักรู้ที่ ที่มันแบบลึกซึ้งอะ เป็นเชิงของจิตวิญญาณอะไรแบบนี้นะคะ ออกแนวมีเซนส์ มีความรู้สึกหรือสัมผัสที่พิเศษ แล้วก็นี่สองใบนี้นะคะ intuition แล้วก็ six จักรา six จักรานี่เป็นจักราที่เกี่ยวกับ third eye ตาที่สามนะคะ คือคุณจะอย่างรู้จะเห็นในสิ่งที่ ที่ไม่ไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่อ่ะ อย่างเช่นบางทีคุณอาจจะอ่านใจคนอื่นออก มันไม่เชิงว่าแบบคุณไปได้ไปแบบสามารถอ่านใจแบบว่า เอ่อ ได้ยินเสียงความคิดของคนอื่นอะไรขนาดนั้นไม่ใช่นะ แต่มันเหมือนแบบคุณจะมีลางสังหรณ์หรือว่ามีสัมผัสพิเศษ คุณจะรู้อ่ะ อย่างเช่นสมมุติ สมมุติว่าถ้าใครโกหกอะไรคุณอย่างเงี้ย คุณจะรู้สึกแบบแปลกๆ รู้สึกทะแม่งทะแม่งอะไรแบบเนี้ย เป็นเหมือน เป็นเหมือน sixth sense เป็นเหมือนสัมผัสพิเศษที่บอกคุณอ่ะ คุณจะรู้อยู่ในใจของคุณอะไรแบบเนี้ยว่า เนี่ยโกหกแหละ อะไรแบบ อะไรแบบเนี้ย ประมาณเนี้ยนะคะ คุณจะจับ จับผิดคนให้เก่งด้วย แล้วก็ มีประสาทสัมผัสรับรู้อะไรที่แบบว่าค่อนข้างที่จะ เร็วแล้วก็ลึกซึ้ง ในช่วงเจ็ดวันนะคะ อาจจะไม่ได้ตลอดไปนะ แต่ในช่วงเนี้ยมันจะเหมือนแบบ อ่ะ จักรา จักราที่หกของคุณเนี่ยมันค่อนข้างจะเปิด มันเปิดกว้างนะคะ คุณก็เลยแบบเหมือนรับรู้อะไรได้ ได้ดี ได้ลึกซึ้งขึ้น และ เอ่อ ในเจ็ดวันนี้นะคะ ก็ให้ระวังเรื่องปัญหาจุกจิกจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะคะ ไพ่หนูออกมานะ เป็นไพ่เตือนนะคะ เป็นพวกปัญหาหรือว่าจริงๆก็เป็นเรื่องของความกังวลได้เหมือนกันนะ ความกังวล ความ เอ่อ ความกลัวหรือว่าความสงสัยใครรู้อะไรแบบเนี้ย อย่างที่บอกว่าใครบางคนเนี่ยอยากรู้ความเป็นไปของ ของแฟนหรือของคนรักเก่าอะไรแบบนี้นะคะ อยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง เขาคิดถึงเราไหมอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ เอ่อ เจ็ดวันนี้ อย่างที่บอกว่าจิตใจคุณอะ ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องดึงสติตัวเองกลับมา แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ อะไรที่มันจะเป็นไปก็ปล่อยให้มันเป็นไป ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องไปกังวลอะไรมาก ตอนนี้คุณรู้สึกคุณมีความกังวลค่อนข้างสูง คุณอาจจะมีปัญหาจุกจิกจุกจิกกวนใจด้วยนะคะ มันก็เลยแบบอารมณ์ค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ในเจ็ดวันนี้นะ แล้วก็ให้คุณเนี่ยพยายามโฟกัสในสิ่งที่คุณต้องการในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ อยาก จะทำอะไรให้สำเร็จก็ ก็ไปโฟกัสอยู่ที่สิ่งนั้นเนาะ จะได้แบบ จะได้ไม่อารมณ์ไม่สวิงจนเกินไปอะค่ะ อย่าไปสนใจเรื่องที่ เรื่องที่แบบ ทำให้คุณหงุดหงิดหรือทำให้คุณหัวเสีย ไปสนใจในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวคุณดีกว่านะคะ สิ่งที่คุณสนใจคุณสามารถที่จะทำให้มันเป็นจริงได้เนาะ โอเค อย่างน้อยก็มีไพ่ดีๆออกมาอยู่นะคะ สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณปรารถนาพุ่งเป้าไปที่สิ่งสิ่งนั้นนะคะ แล้วคุณก็สามารถที่จะทำให้มันอะสำเร็จได้ สามารถทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้ ไม่ต้องกังวลอะไรไปนะคะ เรื่องอะไรที่แบบมันทำให้คุณเศร้า ทำให้คุณเสียใจ ก็ปล่อยผ่านมันไปซะ พยายามอย่าไปโฟกัสถึงเรื่องนั้นๆมากเกินไป อย่าไปโฟกัสเรื่องที่แบบ ปัญหาจุกจิกจุกจิกอะไรอย่างเงี้ย โอเค ก็จบการอ่านไพ่สำหรับกองที่หนึ่งแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ มันก็แค่เจ็ดวัน เดี๋ยวเจ็ดวันหน้านะคะ ก็มาดูกันใหม่ Energy อาจจะเปลี่ยนไป อาจจะมีอะไรดีขึ้นแล้วก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวไป ดูกองที่สองต่อเลยนะคะ กองที่สองกองน้องปลาวาฬ กองน้องปลาวาฬนะคะ มาดูกันว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้าง The Garden The Cross Hammer Karmic Relationship Love Matter Contemplation The Garden and the Gate Blossoming Abundance Goddess และ Magic โอเค กองนี้ผู้อ่านเห็นเรื่อง ความรักค่อนข้างโดดเด่นนะ สัปดาห์นี้ โดดเด่นยังไง โดดเด่นในเชิงที่ว่า อืม มีปัญหาค่ะ ความรักบางคนนะ บางคนมีปัญหาในเรื่องของความรัก บางคนแบบว่า เอ่อ มีปัญหากับแฟน มีปัญหากับคนรัก หรือว่ามีความแบบว่าเสียอกเสียใจ เจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ย มีใครมาทำให้คุณเสียใจอะค่ะ และ และ เอ่อ คุณกับเขาอะก็พยายามที่จะ work on พยายามที่จะปรับความเข้าใจ พยายามซ่อมแซมส่วนที่มัน ที่มันสึกหรออะ ความรู้สึกที่มันเสียไป หรือว่า อะไรที่มันผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีการหันหน้าเข้ามาพูดคุยกัน มีการพยายามช่วยกันที่จะ ประคับประคองความรักให้ไปต่ออะไรแบบนี้ เอ่อ ในสัปดาห์นี้คุณจะวนเวียนวนเวียนอยู่กับเรื่องรักๆใคร่ๆเนี่ยแหละนะคะ และบางคนนะคะมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆด้วยนะคะ บางคน เอ่อ คนโสดเนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณได้ออกไปไหน ออกไปสังคมไปพบปะผู้คนอะไรอย่างเงี้ย คุณก็มีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆ และบางคนก็อาจจะเจอคนเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามาด้วย อืม ถ้าใครมีแฟนเก่า มีคนที่เลิกลากันไป หรือว่าคนที่เคยคุยกันแล้วหายไปอะไรเงี้ย มีโอกาสที่เขาจะย้อนกลับมานะคะ แล้วก็ ถ้าใครไม่มีก็ energy ก็มี มีการที่จะได้พบปะผู้คนใหม่ๆได้เหมือนกัน ยังมีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามาวนเวียน อยู่กับคุณนะ แต่ว่า energy ของคุณจริงๆแล้วเนี่ย โดยรวมนะคะ ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะดี ค่อนข้างที่จะสบายใจมากกว่า อาจจะมีบางเรื่องที่ ที่รู้สึกแบบ ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นัก มี มันก็เป็นธรรมดาเนาะ มันก็ไม่ได้ราบรื่นไปซะทีเดียวนะคะ อาจจะมีบางเรื่องที่คุณแบบรู้สึก เอ่อ เสียใจหรือว่าผิดหวังอะไรอยู่ แต่ว่า โดยรวมแล้วเนี่ย ภาพรวมแล้วนะคะ energy คุณค่อนข้าง ค่อนข้างดีนะคะ คุณอยู่ในจุดที่ ที่โอเคแล้วอะ ผู้อ่านรู้สึกว่าใครบางคนนะคะ เป็นประมาณว่า คุณเลิกกับ กับแฟนแล้วคุณอะ คุณ โสดและคุณมีความสุขกับตัวคุณเอง ชีวิตคุณกำลังแบบ ไปได้ดี กำลังสนุกสนาน คุณ move on ได้แล้วอะ และ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณอยู่ใน safe zone ของคุณ และใครบางคนที่พยายามที่จะกลับเข้ามา คุณก็ยังมีความลังเลว่า ฉันควรจะ จะเปิดประตูต้อนรับเขาไหม หรือฉันควรจะ เอ่อ ก้าวข้ามประตูเนี้ยออกไปหาเขาไหม มีความลังเลคือเนี่ยเหมือนเด็กคนเนี้ยคุณเห็นไหม เด็กคนนี้ยืนอยู่ในสวน แล้วในสวนนี่คือแบบดอกไม้สดใสสวยงาม คือเหมือนแบบเป็นเจ้าหญิงเหมือนมีความสุขอยู่ในสวนของเขา แล้วมีประตูขวางกั้นเอาไว้นะคะ เป็น การปกป้องคุ้มครอง ไม่ให้ อะไรที่ไม่ดีหรือภยันอันตรายอะไรเข้ามาใกล้คุณอะไรเงี้ย คือคุณอยู่ใน safe zone safe zone ของคุณอุดมสมบูรณ์ดีแล้ว แต่คุณก็ยังมีความสงสัยใคร่รู้กับโลกภายนอกว่า ถ้าก้าวข้ามผ่านประตูนี้ไปเนี่ย มันจะเป็นยังไง แต่คุณก็ยังกลัวอยู่ คุณก็ยังกังวลอยู่ คือจริงๆอยู่ตรงเนี้ยก็ดีอยู่แล้ว แต่ ก็ยังมีความสงสัยว่าถ้าออกไปมันจะดีกว่านี้ไหม ซึ่ง เอาจริงๆผู้อ่านบอกบอกได้ว่ามันเป็นอะไรที่ อันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะ คือถ้าคุณอยู่ใน safe zone โอเคมันปลอดภัย มันดีสำหรับคุณ ตอนนี้คุณมีความสุขดี มันก็ดีแล้ว แต่ว่า ถ้าคุณไม่ออกไปเรียนรู้โลกภายนอกบ้างเนี่ย คุณก็จะแบบไม่มีประสบการณ์ชีวิต บางที บางทีการได้ออกไปผจญภัยบ้าง มันก็ตื่นเต้นดี ใช่ไหมคะ แต่มันก็เสี่ยงเหมือนกันเนาะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่า เราจะเจออะไรบ้าง อ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่นะ ว่าคุณอยากจะแบบ อยู่ใน safe zone หรืออยากจะออกไปผจญภัย อ่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็อย่างที่บอกว่า โอเค ทุกอย่างมันค่อนข้างจะดีนะคะ Blossom Abundance ดูคุณแบบมีความสุข ดูคุณ enjoy มีแบบ บางคนได้ได้ไปปาร์ตี้ไปสังสรรค์พบปะเพื่อนฝูงอะไรอย่างนี้ด้วยนะ หรือบางคนก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอใครในในโลกออนไลน์อะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ อืม อ่ะ โอเค โดยรวมแล้วนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรมากหรอก ก็อาจจะมีแบบจุกจิกจุกจิก มีเรื่องแบบกวนใจคุณเล็กๆน้อยๆนะ อาจจะเป็นในเรื่องของความรักเนี่ยแหละ โดยรวมภาพรวมไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรือกังวล อาจจะมีแค่ คุณอาจจะต้องคิดคิดหรือไตร่ตรองให้ดีสักหน่อยนะคะว่า เอ่อ จะ move on หรือ จะลองให้โอกาสคนเก่า คนที่กลับเข้ามา Hammer เข้ามาเนี่ย มี Hammer ออกมาเนี่ยนะคะ มันเหมือนเป็นอะไรที่แบบจะเข้ามาซ่อมแซมอะ เหมือนมีการปรับความเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ rebuilding การสร้างใหม่อีกครั้งนะคะ โอเค ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับกองที่สองไปเดี๋ยวไปต่อกองที่สามเลยดีกว่า กองที่สามนะคะ เป็น สายรุ้ง คุณได้ The Mountain The House ว้าว Twin Flame Paradise อืม อ่ะ อย่างน้อยความรักก็ดีแหละนะคะ กองนี้ กองที่สามเนี่ย โอ้โห Acceptance of Love ความรักโดดเด่นจริงๆนะ กองนี้ Be in Service The World Action อุ๊ย อุ๊ย Action คุณได้ Action สองใบอ่ะ เนี่ย ไพ่คนละสำรับนะคะ แล้วคุณก็แบบได้ Action แล้วก็ Action อีกรอบหนึ่ง คือเป็นสัปดาห์แห่งการ Action เจ็ดวันนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ มันต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คือไพ่จะออกมาตรงกันแบบแบบนี้แบบ อืม ชัดมากเลยนะ อ่ะ trust โอเค สัปดาห์นี้ของคุณนะคะ เจ็ดวันนี้ของคุณเนี่ย เป็นในเรื่องของ action take action คุณอยากทำอะไร ถึงเวลาที่คุณต้องลงมือทำ คุณจะอยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว มันเหมือนเป็นช่วงที่ดวงกำลังขึ้นค่ะ The World แล้วก็ trust คุณสามารถทำให้มันเป็นจริง ทำให้สิ่งที่คุณต้องการเนี่ยประสบความสำเร็จได้ด้วยมือของคุณเอง แล้วคุณไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลยนะคะ คุณจะมีคนคอยสนับสนุนคุณด้วย แล้วก็ในเรื่องของความรักเนี่ยดีมากๆนะคะ สำหรับกองที่สามมี Energy Twin Flame ออกมาด้วย คนที่คุณดิวอยู่ตอนนี้มี Energy ของความเป็น Twin Flame ของคุณนะคะ แล้วช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะ enjoy each other นะคะ เอ่อ มีความสุขกันดีนะคะ มีความสุขรักใคร่กลมเกลียวกันดีเนี่ย ต่างฝ่ายต่างรักกันเห็นไหม ความรักไม่มีปัญหานะคะ ดี ดีงามมากๆ ความรักไม่มีปัญหาอะไรเลยในกองนี้ หรือถ้าใครมีปัญหาเนี่ย อาทิตย์นี้ก็จะไม่มีปัญหาละ คือก็จะต้องได้เคลียร์ จะต้องได้กลับมาพูดคุยกลับมารักกันเหมือนเดิม แล้วก็บางคนที่เป็นคนโสด อ่ะ ถ้าใครกำลังโสดอยู่ก็มีโอกาสจะได้เจอคู่ของคุณ คู่ที่เป็นแบบ Twin Flame เลยด้วยนะคะ แล้วคุณก็จะมีความสุขมากๆ เมื่อคุณได้อยู่กับเขา บางคนได้ reunion กับ Twin Flame เร็วๆนี้ มันเป็น energy ที่แบบ มีความสุขอะ เหมือนแบบคุณได้กลับมา reunion กัน แล้วการที่ Twin Flame ได้ reunion กันเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วนะคะ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆอะ มันเหมือนแบบเนี่ย แล้วคุณสองคนก็ กลมเกลียวกัน <laughs> รักกัน มีความสุขเหมือนแบบเป็นสวรรค์บนดินเลย ทุกที่ของคุณจะกลายเป็นสวรรค์ แต่ทีนี้มันก็ยังมีเรื่องบางเรื่องที่จะต้องระวังนิดนึงนะคะ ก็คือว่าอาจจะมี ปัญหาหรือมีอุปสรรคอะไรบ้าง น่าจะเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับบ้านของคุณนะคะ ครอบครัวนี่ก็เป็นไปได้ ถ้าถ้าคุณยังไม่แต่งงานก็อาจจะเป็นเอ่อ ครอบครัวแบบพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรแบบนี้นะคะ อืม หรือบางคนแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ก็อาจจะมีปัญหาในครอบครัวบ้าง แต่ก็ แต่จริงๆในเรื่องของความรักมันดีมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นปัญหา ปัญหาอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณ ไม่ไม่เกี่ยวกับว่าเอ่อ หมดรักหรือไม่รักกันไม่ได้ทะเลาะกันอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีปัญหาเช่น อาจจะเป็นเรื่องของการเงินอะไรอย่างเงี้ย การเงินของครอบครัวคุณมีปัญหาอะไรที่ต้องช่วยกันแก้ไขอะไรอย่างนี้หรือเปล่า มีปัญหาอะไรที่ที่คุณกับคนในครอบครัวจะต้องร่วมมือกันช่วยกันหาทางออกช่วยกันหาทางแก้ไขอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ โอเค ก็แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ยังไงซะ ยังไงซะเนี่ยดูเหมือนว่าคุณไม่ได้ตัวคนเดียว คุณมีคนที่คอย support คุณคอยช่วยเหลือคุณ ดูแลคุณคนรักของคุณก็คนที่มีคนรักอะนะคะเขาก็ดูแลคุณอย่างดีเลยนะคะ อืม ยังไงคุณก็จะผ่านมันไปได้นะคะเพียงแค่คุณลงมือทำคุณสู้กับมัน action แล้วก็เชื่อมั่นนะคะว่าคุณจะ ผ่านไปได้ โอเค ยินดีด้วยกับกองที่สามดีมากๆเลยนะคะไปต่อกับกองสุดท้ายกันเลย กองสุดท้ายนะคะกองที่สี่เป็นยูนิคอร์น คุณได้ The Grave The Ship โอ้ The Grim Reaper มาคู่กับ The Grave ขนาดนี้ Addiction Shift your energy. Maintain your childlike spirit. Appreciation. Contract. Miracle. Innocence. อืม เอาเรื่องอะไรก่อนดี เอาเรื่องความรักก่อนไหมอ่ะ ความรักไม่สู้ดีนักนะคะ คนที่เลือกกองที่สี่ ผู้อ่านรู้สึกถึง energy หลักๆของกองนี้ในเรื่องของความรักของคุณเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณได้จบความสัมพันธ์กับใครคนหนึ่งไป ความสัมพันธ์ของของคุณกับเขามันจบไปแล้วอะ แต่ว่าคุณน่ะยังยึดมั่นถือมั่น ยังยึดติด ยังรอคอยเขาอยู่ คือคุณยัง move on ไม่ได้ คุณยัง ยังเฝ้ารอ ยัง เนี่ย เหมือนถูกล่ามโซ่เอาไว้อะ คุณไปไหนไม่ได้ คุณยังรอการกลับมาของเขา ยังรอที่จะให้โอกาสเขาอยู่เสมอ เฮ้ย แล้วคุณก็พอใจที่คุณจะอยู่อย่างเงี้ย คุณพอใจที่จะรอเขาแบบนี้ พอใจที่จะเป็นแบบนี้ อืม แล้วคุณก็มีความหวัง ว่า ว่าเขาจะกลับมา มีความหวังว่ามันจะเป็นไปได้ มันจะเป็นจริง จริงๆมองแล้วเนี่ย ดูแล้วเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะ energy เป็น positive มากๆ คุณพูดง่ายๆ คุณคนโลกสวยอะ กองที่สี่คุณดูแบบโลกสวย คุณต่อให้เขาจะแบบ ทำร้ายคุณหรือว่า เลิกลากับคุณไป คุณก็ยังรู้สึกว่า เดี๋ยวเขาก็กลับมา ฉันจะรอเขา ฉันพอใจที่จะอยู่ตรงนี้ ฉันไม่เป็นไร ฉันไม่ ฉันไม่ต้อง move on ฉันไม่ต้องหาคนอื่นหรอกอะไรแบบเนี้ย โอเค จริงๆ ถ้าคุณ ถ้าคุณมีความสุข ถ้าคุณไม่ได้เจ็บปวดอะไร โอเค มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าอยู่ตรงนี้แล้วมัน มันไม่โอเคอ่ะ มันเจ็บปวด มันเสียใจ มันหม่นหมองอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องเปลี่ยน energy ของคุณนะ ถ้าคุณอยู่ในอารมณ์ที่ ที่มันแบบ deep down มันแบบ มันหดหู่ มัน อ่อนไหว กังวลอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องเปลี่ยน energy ของคุณนะคะ ทำตัวเองให้มีความสุขเหมือนเด็กๆ เปลี่ยนแปลงให้ เนี่ย ดึงความ innocent ความสดใส ความเป็นเด็กของคุณกลับคืนมา อืม แล้วมีเรื่องอะไรอีก ในเจ็ดวันนี้นะคะ มีโอกาสที่ เอาเรื่องอะไรดีเรื่องงานก่อนแล้วกันเนาะ เอาเรื่องงานบ้าง คือถ้าใครกำลังรองานนะคะ รองานใหม่ๆ มีโอกาสจะได้งานนะคะ มีโอกาสจะได้เซ็นสัญญาเซ็น contract เนี่ยเห็นไหม แล้วก็ หรือบางคนบางคนดีลงานอยู่อะไรอย่างเงี้ย เช่นมีการค้าขายหรือว่าดีลงานกับ อีกหน่วยงานหนึ่งหรือบริษัทหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนจะมีการตกลงกันได้นะคะ ในในเจ็ดวันนี้นะ เนี่ยดูเหมือนจะมีการเซ็นสัญญาอะไรกันบางอย่างนะ แล้วก็ อาจจะมีการเดินทางไกล การเดินทางไกลในที่นี้ อาจจะแบบเดินทางไปทำงานหรือว่า เอ่อ ย้ายถิ่นฐานที่อยู่ ก็เป็นไปได้ รู้สึกว่าแบบ The Ship เนี่ย เป็นการเดินทางที่แบบค่อนข้างไกลเลยอะค่ะ ไม่ใช่แบบใกล้ๆ ไม่ใช่ไปแค่แบบ เอ่อ หน้าปากซอย <laughs> ไปแค่ต่างอำเภออะไรประมาณเนี้ย ไม่ ไม่ใช่แบบนั้นอะ ถ้า ถ้าอยู่ในประเทศก็น่าจะต้องแบบ คนละทิศคนละทางเลยอะ แบบเหนือกับใต้อะไรแบบเนี้ยค่ะ อืม มีการเดินทางไกลอะนะคะ โอเค นอกนั้นมีอะไรอีกไหม อ่ะ บางคนนะ บางคนอาจจะแบบว่าอย่างนี้ก็ได้นะ เอ่อ อาจจะต้องแยกทางห่างไกลกับคนรักอะค่ะ อยู่ห่างกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีความคิดถึง มีความโหยหา มีการรอคอย อืม เป็นเพราะมีความจำเป็นที่จะต้องเดินทาง มีความจำเป็นที่จะต้องแยกกันอยู่อะไรแบบเนี้ย โอเค ก็จบการอ่านไพ่สำหรับกองที่สี่แล้วนะคะ ก็ เอาไว้มาเจอกันใหม่ใน คลิป เอ่อ Weekly Guidance ครั้งหน้านะคะ วันอาทิตย์หน้าเนาะ ก็มาเช็ค Energy กันใหม่อีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ